อี พี ที่สาม การขึ้นสู่มิติใหม่หรือ Ascension คุณเคยได้ยินคำว่า Ascension หรือเปล่า หลายคนอาจสงสัยว่า การขึ้นสู่มิติใหม่หมายถึงอะไร มันคือการหายตัวไปอยู่ดาวอื่น หรือเป็นแค่แนวคิดเชิงจิตวิญญาณ จริงๆแล้ว Ascension ไม่ได้ไกลตัวอย่างที่คิด แต่มันคือการที่มนุษย์ทั้งโลกกำลังเคลื่อน จากความถี่ของความกลัวไปสู่ความถี่ของความรัก Ascension คือกระบวนการยกจิตสำนึก จากระดับต่ำไปสู่ระดับสูง จากการใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติ สู่การใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีเป้าหมาย จากการมองโลกด้วยสายตาแห่งการแข่งขัน สู่การเห็นว่าเราทุกคนเชื่อมโยงกัน ในทางจิตวิญญาณมันคือการเลื่อนจาก มิติสามมิติที่เน้นวัตถุการเอาตัวรอดและอัตตา ไปสู่มิติที่สูงกว่าที่เน้นพลังงาน ความถี่ความรักและความเข้าใจ เมื่อคุณก้าวเข้าสู่กระบวนการ Ascension คุณอาจสังเกตเห็นว่า ความกลัวที่เคยควบคุมชีวิต เริ่มไม่ทำงานอีกต่อไป สิ่งที่ไม่จริงไม่สอดคล้องกับหัวใจ จะถูกผลักออกไปเอง ความสัมพันธ์ที่กดทับจะค่อยๆสลาย เพื่อเปิดพื้นที่ให้สิ่งที่แท้จริงเข้ามา สัญชาตญาณและญาณทิพย์เริ่มเปิดกว้าง คุณไวต่อสัญญาณจักรวาลมากขึ้น Ascension จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่สะท้อนอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคน ตัวอย่างเช่น หญิงสาวคนหนึ่งเคยทำงานที่ตนเองไม่รัก แต่ทนอยู่เพราะรายได้ จนถึงจุดหนึ่งเธอเริ่มรู้สึกว่าทุกเช้าคือความทรมาน แต่พอเริ่มฝึกสมาธิและหันมาสำรวจจิตใจ เธอได้ยินเสียงข้างในบอกว่า ชีวิตนี้ต้องมีอะไรมากกว่าการเอาตัวรอด ท้ายที่สุดเธอตัดสินใจออกมาเริ่มต้นใหม่ กับงานที่สอดคล้องกับใจ และนั่นทำให้เธอค้นพบพลังชีวิตและความสุขที่แท้จริง นี่คือตัวอย่างการขึ้นสู่มิติใหม่ในแบบที่จับต้องได้ Ascension คือแกนกลางของการปฏิวัติทางจิตวิญญาณ เพราะไม่ใช่แค่โลกที่ปรับคลื่นพลังงานตาม อี พี ที่สอง แต่คือการที่จิตสำนึกของมนุษย์ก็ต้องขยับตาม และเมื่อผู้คนนับล้านยกจิตขึ้นพร้อมกัน โลกทั้งใบก็จะเปลี่ยนมิติไปด้วย การขึ้นสู่มิติใหม่ไม่ใช่การหนีไปไหน แต่มันคือการกลับมามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ด้วยความถี่ที่สูงขึ้น และคุณที่กำลังดูคลิปนี้อาจกำลังอยู่บนเส้นทาง Ascension แล้วโดยไม่รู้ตัว อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ เพราะในตอนต่อไปของซีรีส์การปฏิวัติทางจิตวิญญาณ เราจะพูดถึงว่าวิทยาศาสตร์ควอนตัม อธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ได้อย่างไร สุดท้าย คุณไม่ต้องพยายามเปลี่ยนโลกภายนอก คุณแค่เริ่มเปลี่ยนภายในตัวเอง ให้เป็นคนใหม่แล้วโลกทั้งใบ จะปรับตัวให้เหมาะกับคุณเอง คุณไม่ต้องฝืนไม่ต้องแข่งขันกับใคร แค่ต้องค่อยๆเปลี่ยนภายใน ให้เป็นในแบบที่ดีที่สุดสำหรับคุณเอง เริ่มจากสิ่งเล็กๆในชีวิตคุณ แล้วเรามาเริ่มการเปลี่ยนแปลง ไปพร้อมกันในวันนี้เลย และหากข้อมูลในคลิปนี้สัมผัสถึงจิตใจคุณ สัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ออกไป ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสถึง จิตใจที่แท้จริงของพวกเขาเช่นกัน และขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม แล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน และหากชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้มาพัฒนาตัวเอง และจิตวิญญาณไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ